วันนี้จะมาบอกเทคนิคติดสติกเกอร์ตายังไงให้ดูตาโตมากกว่าปกติแก ตาลเป็นคนตาสองชั้นนะ แต่ว่ามันหลบในใช่ข้างเนี้ย เมื่อวานติดสติกเกอร์ตัวนี้ไปแล้วลืมถอดออก <laughs> มันก็เลยเป็นชั้นอยู่แต่ตัวนี้ถอด สติกเกอร์ตัวเนี้ยตาลชอบมาก มันเหมือนเขาผลิตมาสำหรับคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าหรือแต่งหน้าบางๆอะแก ส่วนมากตาลเห็นรีวิวสติกเกอร์ติดตาใช่ไหมเขาจะชอบติดเฉพาะคนที่แต่งหน้า มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นไง เพราะมันมีอายแชโดว์อะไรใช่ปะ แต่ว่าอันเนี้ยคือตาลชอบมาก เพราะว่าเขาสามารถติดกับคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าหรือ แทบจะไม่ค่อยแต่งหน้าหรือแต่งหน้าน้อยได้ เทคนิคคือแกติดตั้งแต่หัวตาไปถึงหางตาดูนะ แต่หัวตาตาลมีชั้นนิดหน่อยแล้วตาลจะติดตั้งแต่กลางตาถึงหางตา มันจะดูแบวขึ้นมาทันทีเลย มันจะดูแบบตาโตกว่าปกติขึ้นมาทันทีเลยแก ตึ๊บ เวลาติดนะพยายามดึงให้ตึงนะ ดึงให้ตึง อย่าให้มันมีบับเบิ้ล แล้วก็ขูดขูด ขนาดตาลเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าก็ยังดูเนียน ตาลขอแนะนำนะ สติกเกอร์ติดตาตัวเนี้ย ให้ติดหลังทาเซรั่มก่อนทาครีมกันแดดก่อนลงแป้งแก เพราะว่าถ้าลงแป้งไปแล้วมันจะติดไม่ได้ มันจะไม่เหมือนสติกเกอร์ตาขาย ราคาหลักสิบเอง ใครสนใจตาลปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ ซ้ายมือรีบกดเลย